สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 1-15 มีนาคม 2567 นี้ จะเป็นการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมกันก่อนโดยจะมีดาวพุธนะครับดาวศุกร์แล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกุมลัคนากุมนะครับมีอาณาเขตในตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหูเลข8ได้โคจรนำหน้าลัคนาไปอยู่ข้างหน้าเขาเรียกว่าศูนย์พยาพหะนำหน้าลัคนาก็จะเป็นในลักษณะของการโน้มเอียงนะครับในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจอะไรเนี่ยมีการพัฒนามีการเติบโตไปข้างหน้าและก็ไปโฟกัสกับในเรื่องของความสำเร็จนะแล้วก็ในเรื่องของการเงินและก็ในเรื่องของผลประโยชน์มากขึ้นอะไรประมาณนี้เช่นกันนะครับช่วงแรกก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ยังดีนะครับแต่ในช่วงที่ดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศี มีนนะครับในวันที่3มีนาคมอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจบางครั้งชาวกุมลัคนากุมอาจจะต้องพยายามควบคุมในเรื่องของสถานการณ์กับสิ่งต่างๆที่มีรอบตัวเราแล้วก็ตัวเราเองได้ด้วยต้องตัวเราเองด้วยนะครับเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูสงบราบเรียบเพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะมีปัญหามีอะไรที่เข้ามาทดสอบกับตัวคุณเองได้นะเดี๋ยวเราค่อยไปถึงในเรื่องการเงินนะเอาในเรื่องของตัวตนของนะก่อนนะครับอิทธิพลของดาวก็มาชุมนุมกันอยู่ที่ลัคนากุมโดยมีที่ ดาวพุธดาวเสาร์ดาวอาทิตย์มีการโคจร เกาะกลุ่มกันนะครับ3ดวงในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของความอึดอัดใจนิดนึงแต่นะครับดาวเสาร์ที่โคจรกลุ่มลัคนาเนี่ยเป็นตำแหน่ง องค์เกณฑ์นะครับแล้วก็มีดาวอาทิตย์ก็เป็นองค์เกณฑ์ดาวพุธเป็นอุดมเกณฑ์นะครับดังนั้นเนี่ยคือความอึดอัดใจแต่มันมีความรู้สึกที่มันเป็นแบบการต่อยอดการพัฒนามีเรื่องของความเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเอาไว้ก็ทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมยังมีโอกาสมีแนวโน้มของความสำเร็จมีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูมี passion มีความรู้สึกอยากจะพัฒนาเติบโตทุกสิ่งทุกอย่างมีโครงการมีการวาง โครงการสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้มันก็น่าจะไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้เพราะได้ทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์นะครับดังนั้นก็ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีไอ้ความอึดอัดใจนะมันอาจจะมาจากความร้อนอกร้อนใจของเราบ้างกับในเรื่องของการที่เราอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีสิ่งต่างๆที่มันเติบโตและพัฒนามันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกกดดันบ้างอันนี้มันเป็นของคู่กันเนาะ เราก็แค่อย่าซีเรียสเกินไปก็เอาเท่าที่เราทำได้อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จแล้วก็มีในเรื่องของการเติบโตการพัฒนาการต่อยอดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของภาวะการเงินอิทธิพลการเงินของคุณนะครับคือราศีมีนของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5เนี่ยได้โคจรไปอยู่ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับอยู่ในเรือนสหัชชะและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยอีกหนึ่งนะอุดมเกณฑ์เยอะมากสำหรับชาวกุมภ์ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีมากเพราะดาวการเงินเนี่ยเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์และเป็นตำแหน่งราชาโชคจึงทำให้เกิดลักษณะของการเงินนั้นมีโอกาส มั่นคงนะครับมีโอกาสบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้แบบดีมากการเงินมีโอกาสได้เป็นกอบเป็นกำนะครับการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการ พัฒนาเติบโตในเรื่องของการเงินที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดนะครับอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยชาวกุมลัคนากุมก็ได้ลาภได้ผลได้สิ่งที่ดีกับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ยังดีมากๆนะครับกับในเรื่องของการเงินของตัวคุณเองดังนั้นชาวกุมลัคนากุมก็พยายามเต็มที่กับการเงินนะครับและเราจะได้ผลลัพธ์ผลดีที่สุดกับในเรื่องของการเงินนั่นเองนะ แต่ว่ามันก็มีสิ่งที่คงต้องระมัดระวังอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าดาว ประจำตัวเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินใช่ไหมครับแล้วมีดาวพุธเข้ามาร่วมอาจจะทำให้เกิดลักษณะของการปั่นป่วนนิดนึงในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกอย่าให้คนอื่นยืมเงินอย่าเซ็นกู้เซ็นค้ำประกันให้กับใครนะครับไม่งั้นอาจจะมีปัญหามีประเด็นแล้วก็อาจจะได้ขึ้นลงขึ้นศาลได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมอาจจะต้องพยายามรอบคอบแล้วก็ดูจังหวะดูโอกาสให้ดีก่อนเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกิดผลที่มันเป็นแบบ negative นะครับหรือในทางที่มันเป็นแง่ลบเนาะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของเมื่อกี้การเงินต่อไปการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวกุมคือราศีพิจิกของด้วยดาว อังคารเลข3ได้โคจรไปตกในภพเรือนวินาศแต่เป็นตำแหน่งมหาอุด แสดงว่า ชาวกุมลัคนากุมเนี่ยมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีนะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการแบบได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมถึงแม้จะไปอยู่ในเรือนวินาศจริงๆแล้วอะนะครับดาวกัมมะเนี่ยไปตกเรือนวินาศมันอาจจะหมายถึงว่าชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการไปได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จที่ดีมีคนช่วยเหลือมีคนให้โอกาสนะครับมีคนให้ สิ่งดีๆกับตัวคุณเองมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะมีดาวคู่มิตรนั้นรออยู่เหมือนกันเนาะแล้วดาวการงานก็ได้ตำแหน่งเป็น อุดหรือมหาอุดด้วยดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้มีการเติบโตการพัฒนาการส่งเสริมที่ดีกับในเรื่องของการงานแล้วก็ความสำเร็จสิ่งต่างๆแต่มักจะต้องได้ไป อยู่ในต่างถิ่นแดนไกลเพราะว่าวินาศเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณอยู่ใกล้ๆที่ที่คุณเคยได้หรือไม่ได้ใกล้บ้านเกิดเมืองนอนจะต้องไปอยู่ในต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศถึงจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีมากขึ้นส่วนใครที่ไม่ได้ไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งกรณีที่ยังพอทำได้ก็คือโลกออนไลน์นะครับถ้าทำในออนไลน์ก็จะประสบความสำเร็จมากกว่าออฟไลน์นั่นเองเนาะแล้วก็มี เขาเรียกว่าเจ้านายนะครับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนเบื้องหลังได้อันนี้ก็ยังถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ยัง พอเป็นไปในทิศทางที่ดีได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกุมภ์กันบ้างความรักของชาวกุมภ์คือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรนะครับไปทับกับลัคนาเป็นตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยก็เลยทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในช่วงแรกนะครับความรักความสุขความหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มความสำเร็จหรือมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวแต่มันจะมีความอึดอัดใจบ้างเล็กๆในช่วงแรกหลังจากนั้นวันที่14มีนาคมนี้นะครับดาวความรักของคุณจะเลื่อนไปที่ราศีมีนนะไปทับกับดาวประจำตัวและดาวอาทิตย์กับดาวคู่ของคุณเนี่ยดันไม่ถูกกันด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับอาจจะมีประเด็นมีปัญหาอะไรสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ยังคงต้องระมัดระวังในช่วง14มีนาคมนะครับมันเป็นช่วงสุดท้ายของคำพยากรณ์พอดีเลยเพราะว่าคำพยากรณ์นี้จะอยู่ถึงวันที่15มีนาคมเนาะดังนั้นเดี๋ยวค่อยยกยอดไป คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็อธิบายในเรื่องของ ความรักความสุขความหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างยังมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงที่ดีแต่เราก็ต้องพยายามที่จะต้องไม่ใจร้อนจนเกินไปนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุไฟนะบางทีเราอาจจะมีโครงการมีการคิดการทำการวางแผนอยากจะไปนั่นไปนี่อยากจะทำนั่นทำนี่อยากจะมีคอมมิตเมนต์ใดๆแต่บางที มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจมันก็เลยทำให้ความรู้สึกของเรานั้นเฟลได้หรือมีความรู้สึกแบบคาดหวังเกินไปอันนี้ก็อาจจะดูมีความรู้สึกอึดอัดได้นะครับแต่มันยังไม่เลวร้ายนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีปัญหาเท่ากับการที่ดาวคู่ของคุณนั้นโคจรไปตกในเรือน นำหน้าลัคนาจริงๆก็ถือว่าดีแต่ว่าดันไปอยู่ในกับดาวประจำตัวของคุณแล้วอาทิตย์กับราหูเนี่ยเป็นดาวคู่หักกันนะครับมันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยโอเคอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ช่วงแรกยังถือว่าดีแต่ช่วงหลังก็ระมัดระวังเดี๋ยวเรามาอัปเดตคำพยากรณ์ในช่วงคลิปหน้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ